กราบสวัสดีครับทุกท่านครับที่เคารพรักทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Stadium of Light ช่องของผู้ใหญ่บ้านเบาหวย ฟรีสไตล์ห้างนักศิลป์ Channel นะครับผมจะพามาชมมาดูแนวทางหวยฮานอยนะครับ ทำไงได้นะครับเพราะเรามันจนครับ 3 นอยเด้อครับผม ขอโทษด้วยนะครับลายมือถนัดซ้ายครับ คนถนัดซ้ายก็อย่างนี้แหละครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพดีๆนะครับผม ช่วงนี้อากาศหนาวลมหนาวมาแล้ว ดูแลสุขภาพดีกันนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียเวลาอันมีค่า ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับผมมันยอดซับน้อย มาแค่มาดูผมก็รู้สึก happy นะครับมีความสุขยิ่งเห็นทุกท่านถูกหวยผมก็โคตรดีใจเลยนะครับ ยิ่งมากดติดตามให้เนี่ย นั่นแหละครับคือกำไรชีวิตของผม ส่วนพวกท่านถูกก็คือ เป็นกำเกินก็พวกท่านก็คือว่าเป็นกำไรชีวิตของท่านนะครับถ้าพวกท่านถูกมา เน้นๆให้นะครับท่าน ซื้อหวยอย่าลืมกลับนะครับทุกท่าน อย่าลืมกลับเด้อซื้อหวยครับ ดูแลสุขภาพดีนะครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับผม ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ นี่นะครับ แนวทางนะครับผม ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอ ดูแลบุตรหลานของทุกท่านดีๆนะครับ คิดสิ่งไหนก็สมประกอบไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะครับผม ขอให้ครอบครัวมีความสุข แฮปปี้แฮปปี้กัน ถูกหวยกันนะครับ ฝากช่องเล็กๆหน่อยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้หน่อยครับ ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีเด้อ